สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่ในคลิปที่ 23 แล้วนะคะเรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะคะเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะของเรื่องนี้นะลูกนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นค่ะ วันนี้คลิปเป็นคลิปประจำวัน จันทร์ที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ การฟังและการอ่านงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจนะคะก่อนที่จะเรียนเรื่องข้อเท็จจริงข้อที่เห็นเนี่ยประเภทโน้มน้าวใจก็คือทำให้เรารู้สึกคล้อยตามหรือเคลิ้มอย่างนี้นะคะเป็นคำพูด หรือเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ คำนี้อ่านว่าโฆษณานะลูกคอโอดอโคสออาสะนออานานะคะไม่ใช่อ่านว่าโคสนานะคะอ่านว่าโฆษณาค่ะ หรือประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อเชิญชวนจูงใจให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเชื่อถือเห็นคล้อยตามหรือยินดีปฏิบัติตามนะคะ มักปรากฏในหนังสือพิมพ์นิตยสารวารสารวิทยุโทรทัศน์ ตลอดจนการพูดในที่ประชุมต่างๆนะคะวิทยุก็พวกขายของนะลูก สบู่ขายยาขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะใน Facebook เราก็มีนะคะ ขายผลิตภัณฑ์ความงามอะไรพวกเนี้ยนะคะมันจะมีคำที่ อ่านแล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันดีหรือเปล่าอยากซื้อจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ผู้ฟังในเราในฐานะที่เป็นผู้ฟังเนี่ยหรือว่าผู้อ่านเราควรจะทำยังไงนะคะพิจารณาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น หาข้อมูลประกอบการตัดสินใจเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกข่าวสารเรามันรวดเร็วมาก fake news ก็เยอะลูก ฉะนั้นก่อนจะคิดอะไร จะแชร์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาข้อมูลก่อนประกอบการตัดสินใจว่าแล้วเพจมันน่าเชื่อถือไหมนะคะ อันที่3เลยพิจารณาความน่าเชื่อถือนะคะหลายอย่างที่มันเป็น fake news เยอะนะคะยิ่งในปัจจุบันเยอะมากเลยคุณครูนี่แทบจะไม่แชร์อะไรเลยนะคะเพราะว่ากลัวเสียหายนะคะข้อ4พิจารณาว่าใครหรือกลุ่มใดที่จะได้รับประโยชน์เนี่ยเขาออกมาออกข่าวแบบนี้เขามี fake news มาแบบนี้ ใครที่ได้ประโยชน์ทำไมเขาถึงทำเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะคะเราต้องฝึกคิดนะลูก ตัวอย่างอันเนี้ยเป็นการสมัครประธานนักเรียนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนกระผมนำทางวิถีไทยชื่อนะคะ นายนำทางวิถีไทย ผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลข1ขออาสามารับใช้เพื่อนๆน้องๆครับผมมีความมั่นใจที่จะนำทางที่ดีมาสู่พวกเราทุกคน เพราะผมชื่อนำทางอยู่แล้วครับ present เอาชื่อตัวเองเป็น present นะคะมารับใช้เพื่อนๆน้องๆรับใช้ยังไงนะเหมือนตอนที่เราสมัครประธานนักเรียนเลยใช่ไหมคะ ผมมีโครงการที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราโอ้โห มีโครงการนะคะให้มีสนามกีฬาชุมชน ในโรงเรียนแต่ให้มีสนามกีฬาชุมชนเริ่มคิดแล้ว เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีแก่พวกเราเยาวชนและคนในชุมชนโอ้โหนี่ลงประธานนักเรียนหรือว่าลงนายกเมืองหนองหานคะเนี่ย ทีนี้เราก็มาพิจารณาจากข้อความเมื่อกี้นะคะ ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มีแค่อันเดียวค่ะ นายนำทางวิถีไทยเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลข1น่าแค่นั้นแล้วที่พูดมาเยอะๆคืออะไรอันนั้นคือข้อคิดเห็นค่ะมั่นใจจะนำทางที่ดีมาสู่โรงเรียนอันนี้คือข้อคิดเห็นของเขาเขาจะทำนะคะจัดโครงการพัฒนาโรงเรียนให้มีสนามกีฬาชุมชนอ๋อเขาคิดว่าเขาจะทำนะคะติดต่อขอผู้ฝึกสอนจากศูนย์กีฬาจังหวัดโอ้โหเป็นแค่ประธานนักเรียนนะเนี่ย คัดเลือกผู้มีทักษะทางกีฬามุ่งสู่โอลิมปิกโอ้โหจะไปแข่งโอลิมปิกเลยนะคะถ้าเลือกเขาเป็นประธานนะคะโครงการเป็นจริงได้ถ้าช่วยกันเลือกเบอร์1โอ้โหขายฝันสุดๆค่ะ แต่เห็นไหมคะ นโยบายเขาดีไหมลูกฟังแล้วถ้าไม่คิดก็คือบอกโอ๊ยเลือกเลยเลือกคนนี้เลยทำได้แน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะเหมือนการเลือกตั้งหาเสียงเราอย่างนี้แหละลูกแต่ปัจจุบันก็เหมือนกันคิดดูนะคะว่าใครจะทำได้อันไหนเป็นข้อเท็จจริงอันไหนเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ตั้งนโยบายมาแล้วทำได้เปล่านะคะทำไม่ได้แล้วทำไงรับผิดชอบยังไงนะคะอุ้ยไปเรื่องใหม่ดีกว่านะคะ หาข้อมูลขั้นที่2เรามาหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ถ้าจะทำสนามกีฬาชุมชนครูเนี่ย ครูและนักเรียนประชาชนในกลุ่มสนใจออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาไหม ในชุมชนมีผู้สามารถสนับสนุนด้านนี้หรือไม่ต้องไปดูนะคะผู้นำใน องค์กรเราอ่ะ ท่านนายกเมืองหนองหานอย่างเงี้ยนะคะ เขาสนใจเรื่องนี้ไหมหรือว่าเขาชอบทำเรื่องอื่นนะคะในเครื่องมืออุปกรณ์กีฬาต่างๆหาจัดได้ไหมมีสนามกีฬาแล้วมีอุปกรณ์จะเล่นไหมอ่ะใช่ไหมคะ ต่อไปและข้ออื่นๆไปยันใหญ่อีกหลายข้อเลยที่เขาพูดมามันจะทำได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือการขั้นหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะคะ พิจารณาความน่าเชื่อถือต่อไปโครงการที่ทำค่อนข้างเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความร่วมมือจากคนหลายประเภท เฉพาะนำทางวิถีไทยเนี่ยเป็นประธานนักเรียนจะทำได้ไหมโครงการเยอะขนาดนี้นะคะไม่แน่ใจว่าจะทำได้แต่ถ้าโรงเรียนเป็นผู้ดำเนินการเองอาจเป็นไปได้ถ้าผอ.ว่าไปอยากใช่ไหมคะแต่ไม่แน่ลูกเผื่อนำทางวิถีไทยอาจจะ ไปเสนอผอ.ก็ได้เมื่อเกิดว่าเขาได้เป็นใช่ไหมคะอาจจะมีการเป็น อาจจะเป็นไปได้อยู่ 20% อะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายพิจารณาว่าใครหรือกลุ่มใดที่ได้ประโยชน์นะคะ ถ้าได้รับเลือกประธานสภานักเรียนเขาสามารถทำโครงการได้จริงน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนก็มีประโยชน์ต่อเรานั่นแหละนะคะนี่คือการคิดไตร่ตรองการฟังและการเขียนงานอ่านประเภทโน้มน้าวใจเห็นไหมคะเขาก็อยากให้เราเลือกนโยบายมันก็ต้องดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะคะ วิธีแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะคะลูก ข้อเท็จจริงคืออะไรคือข้อความหรือเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือที่เป็นอยู่ตามจริงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกฎเรื่องหรือประเด็นที่เกี่ยวกับเหตุการณ์หรือว่าพฤติกรรมสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นมีอยู่หรือว่าเป็นไปนะคะโดยไม่ใส่อารมณ์เข้าไปอ่ะลูกไม่ใส่ความรู้สึกเข้าไปเนี่ยคือข้อเท็จจริงส่วนข้อคิดเห็นคือข้อความที่แสดงความรู้สึกความเชื่อของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือความเชื่อของคนเขียนนั่นแหละ คนอ่านคนทำโฆษณาอย่างนี้นะคะนี่คือความหมายตามพจนานุกรมเลยนะคะทีนี้ถ้าบอกว่าเป็นงานแบบนี้หนูอาจจะดูยาก คุณครูจะให้หนู หาข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นจากโฆษณาลูกโฆษณาที่เราเจอในทุกๆวันนี่แหละอันไหนที่มันเป็นข้อเท็จจริงอันไหนที่มันเป็นข้อคิดเห็นนะคะวันนี้คุณครูก็มี ผู้สนับสนุนหลักนะคะ เข้าแล้วค่ะ ปลากระป๋องตาสามแก้ชัวร์ติดศูนย์ชัวร์รอแก้เลย ต่อไปค่ะ ซอสหอยนางรมตราภูเขางานสั่งการบ้านจนงานกองเป็นภูเขาเลยค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งหาหน้ามืดงานเยอะเป็นพืชโอ้จะเป็นลม นมถั่วเหลืองไวตาโบโอ้โหงานเยอะยังไม่ได้นอน สุดท้ายนะคะน้ำจิ้มไก่พันท้ายนอนละสูใครจะสู้ไปก่อนเลยฉันจะนอน จบแล้วนะคะสำหรับ ผู้สนับสนุนหลักของคุณครูนะคะพอให้หนูได้คลายเครียดกันนะลูกเห็นไหมคะจะเป็นอันไหนคะปลากระป๋องตาสามแก้ชัวร์นะคะลูกแก้ได้ชัวร์แน่นอนค่ะ ซอสหอยนางรมตาภูเขางานนะคะ ใครยังไม่ทำงานรีบทำนะคะคุณครูเช็คย้อนหลังให้อยู่มีผู้ปกครองหลายท่านนะคะก็ส่งงานที่คุณครูเช็คผ่านเช็คข้ามเดี๋ยวบางคนก็สอบแล้วแต่ระบบ Google Form มันไม่ขึ้นไงนะคะก็แนะนำให้หนูแคปหน้าจอไว้แล้วก็อัพลงอัลบั้มภาษาไทย2นะคะที่ครูทำไว้ให้แล้วเนี่ยง่วงๆอย่างนี้เอาข้าวเกรียบกุ้งไปกินนะลูกฮาหน้ามืดงานเยอะเป็นพืชโอ้ยจะเป็นลมนะคะ มาดูนะคะคุณครูจะพาหนู แยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นจากโฆษณาที่ดูเห็นในตอนนี้นะคะเครื่องดื่มอะไรเอ่ย งานบ้านวันนี้งานวันนี้นะคะเขียนคำโฆษณาสินค้า1รายการลงในกรอบที่กำหนดแล้วนำโฆษณามาแล้วนำคำโฆษณามาวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะก็ไปดูใน YouTube แหละหลังจากดูคลิปคุณครูเสร็จก็ไปหาโฆษณามาสักอันหนึ่งไม่ต้องไปปริ้นภาพมาติดนะลูกอันนี้คือตัวอย่างที่ครูมาให้ดูนะคะ หนูวาดเอานะคะแล้วก็เขียนคำโฆษณาที่เขาคิดมานั่นแหละนะคะ ใหม่ชูเวฟพลัสซีซ่ากลิ่นเลมอนอร่อยดีรู้สึกดีลองเลย มีป้ายสีแดงไว้ด้วยว่า มีวิตามินซีสูงนะคะชเวฟ เครื่องดื่มกลิ่นเลมอนกลิ่นเลมอนนะคะทีนี้อันไหนล่ะที่มันเป็นข้อเท็จจริงอันไหนที่เป็นข้อคิดเห็นนะคะมาดู ข้อเท็จจริงของโฆษณานี้ก็คือเครื่องดื่มกลิ่นเลมอนแค่นั้นค่ะ เป็นแค่เครื่องดื่มกลิ่นเลมอนค่ะส่วนข้อคิดเห็นของเขาคืออะไรมีวิตามินซีสูงคำว่าสูงเนี่ยสูงเท่าไหร่คะสูงเท่ายอดไผ่เลยไหมหรือว่าสูงเท่าเพียงไหล่เราหรือว่าสูงเท่าหัวเข่าอันนี้ คือเขาไม่ได้ระบุนะคะว่าใส่กี่มิลลิกรัมกี่อะไรแต่เขาบอกว่ามันสูงแค่นั้นนะคะแค่นี้เราก็อยากกินแล้วอ่ะมีวิตามินซีสูงเยอะแน่นอนเลยแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะอันนี้คือข้อคิดเห็นของเขาเป็นการโฆษณานะคะ อร่อยรู้สึกดีบางคนอาจจะไม่ชอบเครื่องดื่มเลมอนนี้ก็ได้อ่ะมันเป็นโซดาอะไรเงี้ยไม่ชอบโอ๊ยเปรี้ยวมากเลยกินไม่ได้หรอกรู้สึกดีบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นี่คือความรู้สึกที่ผู้ทำสินค้าเขาอยากขายสินค้าเนี้ย ฟังแล้วแบบพออ่านแล้วอยากกินไหมอ่ะอยากซื้อไหมอ่ะพลัสซีซ่ากลิ่นเลมอนอร่อยรู้สึกดีลองเลยนี้นะคะ ทีนี้มาดูงานของหนูไม่ต้องเอาพลัสซีเหมือนครูนะลูก งานของหนูนะคะ หนูก็ไปเอาสินค้ามาชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะเลือกมาเลยนะคะ แล้วก็วาดนะคะมาบอกข้อเท็จจริงของมันว่าที่หนูเอามานะคืออะไรไม่ต้องมาเอาชเวฟพัดซีเหมือนครูนะลูกอันนี้คือตัวอย่างนะคะนี่คือตัวอย่างว่าทำยังไงนะคะหนูก็ไปคิดเอานะคะไปลอก โฆษณามานะคะแล้วก็มาแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะคะ ข้อที่2เขียนเชิญชวนให้เพื่อนๆไปเลือกตั้งประธานนักเรียนโดยให้นักเรียนเป็นคนกำหนด บรรทัดแรกก็จะบอกขอเชิญชวนเพื่อนๆโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนไป เลือกตั้งสภานักเรียนในวันจะเลือกวันไหนดีคะไปเลือกวันอาทิตย์ได้ไหมเลือกวันเสาร์อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะต้องเลือกในวันจันทร์ถึงวันศุกร์หนูก็เลือกเอาเลย นะคะเวลาให้เลือกกี่โมงถึงกี่โมงเลือกแต่ตี 5เลยไหมคะตี 5ถึง6 โมงเย็นเลือกได้เลยใครจะมาเลือกกับเธอนะคะหนูก็เลือกเวลา8หลังเข้าแถวเสร็จเท่าไหมก็เป็น9 โมงกันเลยหรือ9 โมงถึงเที่ยง9 โมงถึงบ่าย 3นี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเราจะได้มีเวลานับคะแนนไงจำได้ไหมตอนที่เรานับคะแนนประธานสภานักเรียนนะคะสถานที่เลือกตั้งหนูเลือกซิในโรงเรียนเรามันจะที่ไหนมันสมควรจะตั้งคูหาเลือกตั้ง สนามฟุตบอลค่ะกว้างขวางใหญ่ดีโอ้ยมันร้อนใครจะไปนะคะเป็นใต้ถุนอาคารสีฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะไปเลือกที่โรงอาหารก็ได้แล้วแต่หนูเลยต้องดูสภาพความเป็นจริงในบริเวณโรงเรียนเราด้วยนะคะ เขียนมานะคะเชิญชวนนะลูกเขียนโน้มน้าวใจให้เขาอยากไปนะคะโน้มน้าวใจโน้มน้าวใจกับบังคับต่างกันนะคะโน้มน้าวใจโน้มน้าวใจก็คืออ่านแล้วอยากไปอย่างนี้นะคะอย่าจะปล่อยให้สิทธิ์ตัวเองไม่ได้นะคะหนูมีประชาธิปไตยอยู่ในมือแล้วหนูต้องทำหน้าที่นั้นนะคะใช้สิทธิ์ของตัวเองเลือกคนดีเข้าสภานักเรียนนะคะส่วนเรื่องของนายกนะคะก็ให้เป็นอายุ18ปีค่อยเลือกนะคะลูกนะ <laughs> ต่อไปสุดท้ายนะคะคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงขึ้นครึ่งบรรทัดและฝึกอ่านค่ะ เกิดมาเป็นมนุษย์ประเสริฐสุดกว่าสัตว์ผองใส่ใจเฝ้าไตร่ตรองประพฤติชอบก่อเกิดผลยึดมั่นในคุณธรรมมีค่าล้ำสมเป็นคนความดีย่อมจะดลความสุขให้ไม่เว้นวาย มนุษย์หมายถึงใจสูงประหนึ่งยูงที่เฉิดฉายระมัดระวังทั้งใจกายเลิศคุณค่าสมญานามนะคะถอดบทประพันธ์นะคะถอดบทร้อยกรองมันแปลว่าอะไรนะคะเป็นมนุษย์ต่างจากคนคือมีจิตใจที่สูงส่งนะคะมีคุณธรรมนะคะล้ำค่า ความดีจะส่งผลให้ได้ดีนั่นเองนะคะมนุษย์หมายถึงใจสูงประหนึ่งยุงที่เฉิดฉายเหมือนนกยูงเวลามันเดินน่ะมันเชิดเห็นไหมคะมันแผ่ลำเพนที่หางข้างหลังก็มาเชิดมันดูสง่านะคะ ระมัดระวังทั้งใจกายเลิศคุณค่าสมญานามนะคะอย่าเผลอตัวไปทำสิ่งไม่ดีนะลูกแต่ถ้าทำพลาดไปแล้วก็อย่าทำผิดซ้ำๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะอ๋อก่อนไปนะคะ ย้ำนะลูก ทำใบงานทุกครั้ง เขียนชื่อตัวเองลง เขียนข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ภายในหน้าเดียวเนี่ยนะคะเขียนลงไปอย่าให้ลำบากคุณพ่อคุณแม่แค่เขียนชื่อตัวเองเองลูกมันไม่ได้ยากเลยนะคะคุณครูรอตรวจงานเหมือนเดิมนะคะเอาโฆษณามาให้คุณครูดูนะแยกให้ออกนะคะข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย